สมัยก่อนเล่นภาพยนตร์คือทุกอย่างมันต้อง real ถอดก็ต้องถอดจริง อีนี่ก็ต้องทำการบ้านโดยการที่ดูหนังโป๊ไม่ได้จะเมาแต่บางทีผู้ชายบางคนที่เรา love scene ด้วยแปรงฟันหน่อย <laughs> น้องอุ้มรับงานเอ็นไม้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เรือเอามีลงเรือด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าโดนอุ้มจ้าโหโดนอุ้มวันนี้บอกเลยนะจ๊ะว่า happy สุดๆเลยก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทุกๆสปอนเซอร์นะคะขอบคุณมากๆที่ทำให้มีอุ้มลักขณาในวันนี้นะคะก็คือข่าวดีที่จะบอกเนี่ยคันปากอยากพูดมากเลยแต่ว่าขออุบเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนเดี๋ยวไว้บอกท้ายรายการนะจ๊ะวันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องมีคนถามมาเยอะอยากให้เมาส์มอยวงการบันเทิงเพราะว่าอุ้มลักขณาตัวแม่อยู่วงการมานานหลายสิบปีแล้วคือฉันอะเป็นนักแสดงแบบอิสระใช่ไหมไม่ได้มีสังกัดใดๆทั้งสิ้นฉันเนี่ยเมาได้จ่ายวันนี้จะมาเมาให้ฟังกันนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูคำถามกันก่อนว่าเขามีคนถามอะไรยังไงมาบ้างเริ่มกันเลยจ้ะเข้าวงการได้ยังไงอันนี้คือบอกเลยว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเข้าวงการได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยก็คือเป็นเด็กดำๆคนหนึ่งแต่คุณพ่อเป็นคนจุดประกายคุณพ่อเป็นคนเห็นแววว่าเธอต้องไปสายนางแบบซึ่งต้องเป็นนางแบบอินเตอร์เท่านั้นก็เลยพาไปประกวดโครงการ Supermodel of Thailand ปี 2000 ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วซึ่งเราก็คือแบบม.6 ตอนนั้นอะไรอย่างงี้ค่ะโชคดีมากตรงที่ฉันได้อันดับที่ 1 เป็น The Winner คนเดียวจ้า แล้วก็ได้ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด Supermodel of the World ปี 2000 ที่อเมริกาใต้เปอร์โตริโกนะจ๊ะหลังจากนั้นก็เลยเข้าวงการมาแล้วก็เริ่ม casting นู่นนั้นนั้นนี้จนจับพลัดจับผลูได้มาเล่นเรื่องตำนานกระสือก็คือเป็นที่มาของอุ้มลักขณาจนถึงทุกวันนี้จ้ะ
เคยเจออะไรพีคๆในวงการไหมพี่อุ้ม
คนคิดว่าการเป็นนักแสดงอะสบายแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เราทำงานอะแม่งลำบากแค่เดียวเพราะว่าอย่างพี่เนี่ยก็จะได้มักจะได้เล่นแบบในป่าในดงก็อยู่แบบกลางดินกินกลางทรายจริงๆสมัยก่อนเล่นภาพยนตร์คือทุกอย่างมันต้อง real ถอดก็ต้องถอดจริงแล้วก็คือแดดแบบเปรี้ยงๆแล้วคือกูก็ดำอยู่แล้วก็ดำหนักขึ้นกว่าเดิมนึกออกปะห้องน้ำไม่มีนะจ๊ะทำให้เป็นที่มาของการเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบจนถึงทุกวันนี้เพราะอั้นฉี่ไม่อยากจะไปฉี่ในที่สกปรกนัดกอง6 โมงเช้าเลิกกองเที่ยงคืนกว่าจะกลับถึงบ้านตี 2 ตี 5กว่าจะไม่นะกูนอนตอนไหนเกือบไหลตายหลับในตายไปหลายรอบนะ
love scene หนักๆครั้งแรกรู้สึกไงพี่อุ้ม
เสียว <laughs> ฉันก็ยังใสๆอยู่ตอนนั้นเนาะแล้วแม่งจูบจริงเพราะมันเป็นหนังเข้าใจป่ะอีนี่ก็ต้องทำการบ้านโดยการที่ดูหนังโป๊ acting มันต้องประมาณนี้เนาะ feeling มันต้องมาแบบนี้ลิ้นมันต้องพันกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยคือบทก็ต้องแบบร้อนแรงมากฉันก็ต้องขึ้นแบบขยมขยเยขโยโรเยเนาะแต่ทีนี้มันต้องจูบจริงอะไรจริงอะแล้วเราก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดเราก็กลัวว่า <laughs> แต่ขอโทษนะคะบางทีผู้ชายบางคนที่เรา love scene ด้วยคือมึงแปรงฟันก่อนกูเหม็นเข้าใจป่ะแปรงฟันหน่อย ถ้าคนไหนดูแลตัวเองดีๆเขาเกรงใจเราอะไรเงี้ยมันก็ feel good นะคะ <laughs> เรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยก็คงเป็นละครเรื่องนาคีค่ะหนึ่งคือได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดพี่ออฟพงษ์พัฒน์ตอนนั้นเล่นกับน้องแต้วเล่นกับเคนแล้วเราก็เหมือน ได้บทที่มันแบบดีมากๆได้บทลำเจียกซึ่งเป็นนางร้ายแบบตัวหนึ่งเลยยากและหนึ่งตรงนั้นเรื่องของความกดดันสองคือในเรื่องของภาษาเพราะว่าต้องเว้าอีสานเด้อเว้าบ่ถือแต่ว่าคือพี่ออฟเนี่ยเขาก็ให้เราทำการบ้านเยอะแล้วก็มีคุณครู2คนนะคะซึ่งเป็นครูอีสานแท้ๆเลยมาสอนทุกครั้งที่เบรกกองอะปกติแล้วเราก็จะชิลๆนั่งเมาท์มอยกันใช่ไหมแต่กองนี้ไม่มีการเมาท์มอยกันเพราะทุกคนต้องทำการบ้านกับบทของตัวเองระหว่างที่เรานั่งรอเนี่ยคุณครูก็จะมาประกบแล้วก็คือคอยสอนสำเนียงต้องได้ยากมากยากที่สุดในชีวิตแล้วตั้งแต่แบบเคยเล่นละครมาแต่มันก็ทำให้เราแบบประสบความสำเร็จที่สุดแล้วก็คือเรื่องนาคีนี่มันก็ดีมากๆแล้วเราก็เข้าถึงตัวละครได้ดีแล้วก็เสียงเสริงอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจนะเพราะว่าพอเราแบบพูดอีสานแล้วอะละคร on air ไปอ่ะพอเราไปเจอกับคนอีสานนะเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเก่งมากเลยนะไม่ได้เป็นคนอีสานแต่ว่าพูดได้ดีมากสำเนียงดีแล้วก็ดูแล้วเชื่ออะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยดีใจจังเลยกับการทำการบ้านหนักๆที่มันยากแบบนั้นแล้วมันสำเร็จอะไรเงี้ยจ้ะ
เคยมีคนเข้าใจผิดมาชวนไปทำงานแบบแปลกๆบ้างไหม
ว้ายเยอะแยะสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วว่าพอเราแบบงานผลงานถ่ายแบบออกไปเราเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังมันก็มีคนที่โทรมาที่บ้านเลยนะน้องอุ้มรับงานเอ็นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบงงเองงานเอ็นคืออะไรอะไรเงี้ยเป็นกินข้าวแล้วก็ไป entertain ลูกค้าแล้วก็ลงเรือเอามีลงเรือด้วยนะจ๊ะ 2-3 วันคิดมาเลยค่าตัวเท่าไหร่ลงเรือทำอะไรบ้างก็แล้วแต่เราจะทำถ้าเราแบบถูกใจกับลูกค้าคนนี้เราจะไปนอนต่ออะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้เลยมันก็มีอะไรแบบนั้นติดต่อเข้ามาเยอะมากแต่พอสุดท้ายแล้วอะเราอะไม่ได้ทำมันก็หายไปเองนึกออกปะมันกลายเป็นว่าเขารู้กันในวงแล้วว่าอ๋ออีนี่มันไม่ได้ทำหรอกเราเคยฟ้องร้องกันไปแล้วมีครั้งนึงเคยฟ้องร้องนะเราก็ฟ้องผู้หญิงคนเนี้ยมึงไม่ได้รู้จักกูเลยเอากูไปขายแล้วรับเงินมาแล้วแล้วลูกค้าก็มาแบบเหมือนแบบมา complain อะไรเงี้ยแบบทำไมอุ้มไม่มางานไม่นู่นนั่นนี่คือแบบอีบ้ามึงบ้าหรือเปล่ากูไม่เคยทำอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเป็นราวตอนนั้นก็ฟ้องร้องกันไปแต่ว่าก็จบไปแล้วเรียบร้อยค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วมันคือความจริงยังไงเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้มันก็ได้แค่เมาท์มอยกันไปพูดกันไปแค่นั้นแหละเคยได้พรีเซนเตอร์กี่ตัวตั้งแต่ทำงานมา โอ้ยประมาณ 2-3 ตัวเองมั้งถ้าเป็นความงานพรีเซนเตอร์นะก็แล้วแต่เราก็เหมือนเป็น brand ambassador เป็นตัวแทนเป็น Presentation ของสินค้านั้นหน้าที่เราก็คือเราจะต้องใช้จริงในสิ่งที่เรารับมาใช้จริงเห็นผลจริงดีจริงพอตกลงเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ไปถ่ายแบบเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราไปโฆษณาใช่ไหมคะก็คอยโฆษณาของเขาเนี่ยก็อาจจะมีลงในเรื่องของ Facebook IG หรือว่ามีงานอีเวนต์เปิดตัวขึ้นอยู่กับการตกลงของเราถ้าเกิดว่าลง IG ต้องคิดเพิ่มเท่าไหร่เหมารวมไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะคิดเยอะไหมเดี๋ยวก็ต้องคิดสิเพราะมันคือภาพของเราเราจะอยู่ในสินค้านั้นอีก1ปีเต็มๆที่เราจะไม่สามารถรับงานประเภทเดียวกันได้อีกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำงานอะไรอุ้มก็ต้องมาพิจารณาดูก่อนว่าเฮ้ยเราเหมาะสมกับสิ่งนั้นไหมแล้วเราต้องเชื่อมั่นในตัว branding ของเขาว่า branding ของเขาว่าเป็นยังไงบ้างเปิดมาแล้วกี่ปีมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนลูกค้าเป็นยังไงเข้าไปดูคอมเมนต์ว่ามีคน complain เยอะมากกว่าชมไหมการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์อันใดอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่จุดๆนั้นก่อนด้วยก่อนที่เราจะรับงานพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะปูกันมาขนาดนี้เนี่ยก็จะบอกเลยนะกันว่าตอนนี้นะจ๊ะข่าวดีที่จะบอกก็คือฉันได้พรีเซนเตอร์หมอหญิงคลินิกจ้า ตบมือรัวมือรัวเสียงกลองมาเสียงกลองมา บอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะได้พรีเซนเตอร์หมอหญิงคลินิกเนี่ยคือเอาตัวเองเข้าไปนะคะไปทำที่หมอหญิงคลินิกที่เชียงใหม่เขามีสาขาอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนั้นเนี่ยเข้าไปเป็นลูกค้าของเขาจริงๆจ่ายตรงจ่ายตังอะไรปกติจนสุดท้ายแล้วอ่ะมันดีจริงๆมันเห็นผลทุกอย่างแล้วมันแบบฉัน love มากคุยกันไปคุยมาเขาก็เลยจีบฉันเป็นพรีเซนเตอร์เลยจะเธอต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้กับอุ้มมาตลอดนะคะซึ่งหมอหญิงคลินิกเขามีถึง2สาขานะมีทั้งสาขาที่เชียงใหม่แล้วก็มีสาขาที่กรุงเทพและวันนี้นะจ๊ะที่อยากจะมาบอกก็คือมันมีอุปกรณ์อันนึงที่มันแบบเลอค่าเครื่องไม้เครื่องมือเขาที่นี่เขานะมันเลิศมากเลยเธอรู้ไหมเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะจ๊ะมีแค่4ตัวในประเทศเท่านั้นนะคะซึ่งหมอหญิงเอาไปแล้ว2เครื่องนี้ก็คือ M Sculpt Neo ค่ะโหยมันแบบเขาทำครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนซิทอัพไปถึง 20,000 ครั้งอยากจะพาไปดูอยากจะให้รู้จักกับไอ้เจ้าเครื่อง M Sculpt Neo เนี่ยว่ามันดีมันเจ๋งยังไงเดี๋ยวตามไปดูนะคะที่หมอหญิงคลินิกสาขาสาธุประดิษฐ์ค่ะ
เอาเลยครับ
อะไรวะ <laughs> มาถึงก็ยื่นไมค์ให้อย่างนี้กันเลยเหรอง่ายๆกันอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อถึงแล้วจ้า หมอหญิงคลินิกเวชกรรมสาขาสาธุประดิษฐ์ณกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ ในวันนี้เราจะมาทำสวยกันเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่มากรุงเทพนี่คือไม่มีเวลาได้ออกกำลังกายเลยแม่ไม่ fit and firm นะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเสร็จจากการถ่ายนี้นะฉันจะไปพัทยาจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาบิวกล้ามกันหน่อยนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาทำ M Sculpt Neo กันนะคะอย่างที่บอกว่าดิฉันได้งานพรีเซนเตอร์ของหมอหญิงคลินิกใช่ไหมคะก็คือสิ่งแรกที่ต้องตัดสินใจที่เลือกก็คือความน่าเชื่อถือของคลินิกนะคะซึ่งหมอหญิงคลินิกเนี่ยเขาเปิดสาขาที่เชียงใหม่นะมาแบบว่าก้าวเข้าสู่ปีที่8แล้วอะจากที่มีแค่สาขาที่เชียงใหม่ตอนนี้เขาเจริญเติบโตยิ่งใหญ่อลังการมาถึงกรุงเทพที่สาธุประดิษฐ์นี้แล้วนะคะและคือห้องทำหัตถการทุกอย่างนะคะเขาจะปลอดเชื้อมีการ sterilize ทุกรอบทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าไปใช้บริการพอลูกค้าออกปุ๊บเขาจะ sterilize ฆ่าเชื้อให้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาถึงเนี่ยเราสามารถถอดแมสได้อย่างสบายใจหายห่วงไปเลยจ้ะ ซึ่งมาตรฐานนี้นะคะเขามีเพียงแค่ห้องผ่าตัดเท่านั้นแต่ว่าที่หมอหญิงคลินิกนี่คือมีทุกห้องจ้ะแล้วที่นี่นะบอกเลยว่าเขาไม่ใช่แฟรนไชส์นะจ๊ะที่จะมีแบบเยอะแยะทั่วไปเพราะว่าหมอหญิงเนี่ยเขาลงมา train เองทุกขั้นตอนบอกเลยว่าเลิศ perfect ค่ะและหมอหญิงเนี่ยนะคะเขาเป็นอาจารย์หมอที่แบบได้รับการการันตี confirm ว่าเป็นอาจารย์หมอที่ฉีดฟิลเลอร์ได้เก่งมากก้าวเข้าสู่ปีที่ 18 แล้วโหทั้งสวยทั้งเก่งทั้ง perfect ขนาดนี้คิดดูแล้วกันว่ามันจะเลิศขนาดไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันก่อนที่เราจะไปทำ Emsculpt จ้ะนี่ค่ะแพทย์หญิงสุภักษณานะคะเข้าไปพบหมอหญิงกันนะคะงอกงอกงอกสวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงแล้วเชิญนั่งเลย
เสียงดังต้อนรับเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะเจอกันเหมือนเดิม
เจอกันเหมือนเดิมเราต้องเจอกันตลอดเพราะว่าเราต้องสวยตลอดเวลาเมาส์เลยดีกว่าคุณหมอตั้งแต่หุ่นหนูเป็นยังไงตอนที่นั้นยังแบบว่าเพิ่งกลับมาเริ่มออกกำลังกายใหม่หลังคลอดไปได้สักปีหนึ่งอะไรอย่างงี้ท้องยังแตกยังแยกกันอยู่เนาะเขาเรียกว่ากล้ามท้องข้างในใช่ไหมคะ
อ่า เออ อ่า ใช่ กล้ามหน้าท้องแตกแยก แล้วกล้ามเนื้อก็ยังไม่ได้ firm เท่าไหร่
ใช่ต้องมาปรึกษาคุณหมอว่ามีอะไรที่เป็นตัวช่วยสำหรับคุณแม่หลังคลอดบ้าง
อ่า นอกจากนั้นเรายังทำอย่างอื่นอีกหน้า
แล้วให้คุณหมอทำเรื่องเกี่ยวกับกระชับผิวหน้า Ulthera ยกหน้าให้ตึงเลเซอร์ใส
เลเซอร์โนโบท็อกคือทุกอย่างแหละ
อะไรเงี้ย ก็ทุกอย่างอะค่ะ แต่คนนะชอบแบบคิดว่าก็ออกกำลังกายแล้วทำไอ Emsculpt Neo อะไร Emsculpt เลยเนี่ยมันได้ผลหรอมันเกี่ยวอะไรทำไมแต่บอกว่าอุ้มทำมาต่อเนื่องกันมาเป็น10 20เป็น10กว่าครั้งแล้วมั้ง
ใช่
ใช่ค่ะซึ่งอย่างที่คุณหมอบอกอุ้มเอาไว้นะคะว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อเรามันก็มีอยู่สักประมาณ80%
ใช่
แต่พอเรามาทำ Emsculpt เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เราครบ 100% ทำให้กล้ามเราชัดขึ้นสวยขึ้นแล้วก็เป๊ะขึ้นโดยเฉพาะก้นคือวันนี้ไม่อยากออกกำลังอะหมดแรงแล้วแต่อยากก้นเด้ง
อ่า เออ
ก็คือมานอนให้คุณหมอเนี่ยปั้นก้นให้
ก็หลายคนอ่ะเขาคิดว่าอุ้มทำจริงเหรอก็โอ้น้องอุ้มออกกำลังกายอย่างเงี้ยตอบให้พี่หญิงหน่อย
ทำจริงค่ะอยากจะดูแผ่นไหมคะว่าอุ้มทำมาแล้วกี่ครั้ง
<laughs> ตั้งแต่เครื่องรุ่นเก่า จนกระทั่งเครื่องรุ่นใหม่เออ
ใช่ วันนี้เราจะมาทำเครื่องรุ่นใหม่กันใช่ไหมคะคุณหมอบอกหน่อยค่ะว่าเครื่องรุ่นใหม่มันดีกว่าเครื่องรุ่นเก่ายังไง
ใช่ใช่ สร้างกล้ามเนื้อได้เยอะกว่าเครื่องเดิม 56% เครื่องเดิมสลายไขมันไม่ได้เครื่องนี้สลายไขมันได้ด้วย
โอ้ยเลิศอ่ะ
เครื่องเดิมกระชับรูปร่างไม่ได้เครื่องนี้กระชับผิวให้แน่นเข้าไปได้
อ๋อ
3อย่างแล้วทั้งหมดเนี่ยพี่หญิงไม่ได้พูดเองมีงานวิจัยรองรับถูกรับรองอีกอันนึงได้ตัว burn กลับไปที่บ้านน้องอุ้ม
คือ after burn
after burn 6 เดือน
6 เดือนเลยเหรอคะต่อการทำ1ครั้ง
ใช่ ใช่หนึ่งรอบ
อ๋อ1 รอบ
หนึ่งรอบคือ4 ครั้ง
4 ครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง4 ครั้ง
ค่ะ
6 เดือนถึง1 ปี
ขยายความคำว่า after burn กลับไปที่บ้านหน่อยบางทีเขาไม่เข้าใจว่าคืออะไร
เวลาที่เราออกกำลังกายอะ เซลล์กล้ามเนื้อมันก็จะขยายตัว
ค่ะ
แต่ไอ้เครื่องเนี้ยมันสร้างเซลล์กล้ามเนื้อให้น้องอุ้มเพิ่มขึ้นตัวที่ทำหน้าที่การ burn อะอยู่ในเซลล์1เซลล์เพราะฉะนั้นเรามีเซลล์เพิ่มขึ้นมันก็เลย burn เพิ่มขึ้น มันเหมือนมีเตาเผาเพิ่มขึ้น
อ่า
สำหรับพี่หญิงนะเครื่องนี้นะมันไม่ใช่แค่เครื่องดูแลรูปร่างแต่มันเป็นเครื่องดูแลสุขภาพ
เพราะว่าที่นี่นะคะเขาไม่ได้แค่มีเรื่องของความสวยความงามมีเรื่องของ
ใช่
wellness สุขภาพ
จริงจังมาก
ซึ่งคุณหมอให้ความสำคัญมากเรื่องสุขภาพนี่มีเคยอุ้มเจาะเลือดไปแล้วด้วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้แฝง
ที่สุด เดี๋ยวเราฟังผล
บางทีเราไม่รู้เลยนะว่าเราอะมีภูมิแพ้แฝงอยู่ในร่างกายเราจากการกินจากอาหารที่เรากินเข้าไปด้วยหรออะไรเงี้ยเพราะมันไม่เคยออกแสดงผลออกมาให้เราเห็นอะ
ใช่ ใช่ซึ่งมันสัมพันธ์กับอะไรทุกคนที่เจอบ่อยที่สุดสัมพันธ์กับสิว ผิวแห้งผิวขาดน้ำรูขุมขนกว้างและที่สำคัญคือตัวบวมตัวอ้วนลดน้ำหนักยากน้ำหนักขึ้นง่าย
บางทีหาสาเหตุไม่เจอ
ใช่มันสัมพันธ์กับสองอย่างนี้มากๆอ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็นผลตรวจ ของตรวจภูมิแพ้อาหารของคุณอุ้ม
อ้าวออกพอดีเล
โอเคออกพอดีเลยเหรอผลเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
ย ผลออกสีมีสีแดงสีเหลืองและสีเขียว
ไม่ว่าคุณจะทำ Emsculpt หรือไม่ทำอย่างไรก็ตามอาหารแพ้แฝงเนี่ยต้องตรวจสักหนึ่งครั้งในชีวิตแล้วใช้ชีวิตแบบนี้เลยเราจะมีสุขภาพที่ดีผิวพรรณที่ดีแล้วก็กล้ามเนื้อมาหุ่นดีค่ะ
ค่ะ ยึดอันนี้ไว้ถ่ายรูปอ๋อเขาจะมีแผ่นออกมาต้องถ่ายรูปไว้เสลอมากเลย
<laughs>
นี่พกไว้ติดตัวประจำตัวเลยนะคะเราต้องดูในนี้ได้เลยเวลาที่แบบเฮ้ยอันนี้ไม่มั่นใจกินได้ไหมหยิบขึ้นมาในจากกระเป๋าแล้วก็มาดูอ๋อนี่ฉันกินไม่ได้เธอพักก่อนมาที่นี่ก็คือครบแบบองค์รวมนะคะได้ทั้งสุขภาพร่างกายรูปร่างความสวยความงามผิวพรรณเลเซอร์โบท็อกร้อยไหมโอ๊ยคือพูดไม่หมดเพราะว่ามันมีทุกอย่างแต่วันนี้อยาก Emsculpt จ้าอยากจะโบท็อกด้วยเพราะว่ากรามใหญ่มากตอนนี้คุณหมอลองจับกรามหน่อย
เออเห็นแล้ว
เนี่ย
กัดแข็งอ่ะ
กินเนื้อเยอะ เคี้ยวเนื้อเก่ง
<laughs> เดี๋ยวเวลายกเวทอ่ะห้ามกัดฟันไปด้วย
ไม่ได้อะเวลายกเวทแล้วตรงนี้ด้วยหน้าจะบู้จะบี้จะแบบ อย่างเงี้ยแต่วันนี้จะโบท็อกด้วยแล้วก็ Emsculpt ทั้งก้นแล้วก็หน้าท้องด้วยค่ะ ไปทำกันถึงห้องเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ Sterile Room ค่ะเห็นไหมคะ
ขออนุญาตแนะนำห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้องปลอดเชื้อนะคะ เสร็จเคสทุกเคสเราจะพ่นยาฆ่าเชื้อทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตแกะสติ๊กเกอร์ค่ะ เชิญค่ะ
นี่ห้องหรือโรงแรมนี่
<laughs> ห้องค่ะจะได้สะดวกสบาย
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยจ้าพร้อมนอนกลิ่นในนี้คือกลิ่นสดชื่นมากเลยค่ะกลิ่นแบบสะอาดสะอาดนะคะเข้ามาเขาก็จะมีน้องมีน้ำคอยบริการต้อนรับเราเราก็มีทำเสร็จแล้วมีแมสให้เปลี่ยนอันใหม่ด้วย
น้ำด่างด้วยค่ะ
อ๋อน้ำด่าง
เสริมสุขภาพสร้างกล้ามเนื้อ
นี่ค่ะคุณหมอคะ
Emsculpt Neo
Emsculpt Neo มันแตกต่างกับเครื่องเก่ามากเลยนะหน้าตามันเปลี่ยนไปอะ
ใหม่ล่าสุด ใช่นะตาเปลี่ยนไปมันเป็นเทคโนโลยีแรกของโลกเลยค่ะที่รวมเรื่องของการสลายไขมันกระชับผิวและสร้างกล้ามเนื้อ
ค่ะ คุณหมอคะจริงๆแล้วมันเหมาะกับคนออกกำลังกายหรือคนไม่ออกกำลังกายมากกว่ากัน
คือหมอต้องบอกว่าเครื่องนี้คนออกกำลังกายหรือคนไม่ออกกำลังกายถ้าต้องการมีหุ่นที่ดีและมีสุขภาพที่ดีทำได้ออกกำลังกายก็มาทำเพื่อให้ ผลลัพธ์การออกกำลังกายดีขึ้นกล้ามชัดขึ้นสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายแล้วต้องการแบบสุขภาพที่ดีที่สำคัญคือหุ่นที่ดีเหมือนน้องนิวเหมือนหมอหญิงอย่างเงี้ยเราต้องการหุ่นที่แต่เราไม่มีเวลาก็มาทำ
อืม ค่ะ
หรือคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ
ที่มีกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกมีไขมันส่วนเกินแล้วก็มีผิวไม่กระชับ
อืม
สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพโดยตรงมีอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมมีกระดูกทับเส้นมีหมอนรองกระดูกอักเสบ
ค่ะ
ก็มาทำแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่มีไขมันในช่องท้องอ้วนลงพุงหรือว่าอาจจะไม่ได้อ้วนลงพุงแต่มีไขมันในช่องท้องซึ่งไม่มีเครื่องไหนทำได้
ค่ะ
เครื่องนี้ทำได้
อืม แต่งง
ฮะ
เห็นพยาบาลบอกว่าหมอทำแล้วหลับ
ใช่
หมอหลับได้ไง
มันเหมือนเราออกกำลังกายแล้วเพลีย
มันพอเราชินแล้ว
มันเหมือนเราเพลียคือจริงๆถ้าอธิบายทางการแพทย์คือ
อ๋อ
lactic acid มันเริ่มหลั่ง
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่อุ้มทำเนี่ยอุ้มจะตื่นอุ้มจะหลับ
<laughs> ไปค่ะ
ไปค่ะ
ระหว่างทำถ้ารู้สึกว่าเจ็บร้าวบริเวณเชิงกรานด้านซ้ายหรือด้านขวาให้แจ้งพยาบาลทันทีนะคะ หรือแม้กระทั่งรู้สึกเจ็บชายโครงด้านซ้ายหรือขวาตรงนี้นะคะแจ้งทันทีนะคะ
ค่ะ ได้
หรือร้อนจี๊ดเกินไปเป็นบางจุด
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
จุดละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงซิทอัพ 20,000 ครั้งเอาปะล่ะ
เอาสิ
<laughs> จริงๆอีกอย่างนะความชำนาญของคนทำสำคัญมากเพราะว่าถ้าวางผิดจุดไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่แล้วก็จริงๆที่มากไปกว่านั้นที่นี่คือเราจะต้องประเมินก่อนว่าจริงๆแล้วปัญหารูปร่างของคนไข้คนนี้เฉพาะบุคคลเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วเราถึงจะดีไซน์ว่าคนนี้เหมาะกับเครื่องอะไร
วันนี้จับดูลักษณะหน้าท้องของคุณอุ้มเหมือนมีไขมันส่วนเกินนิดๆ พยาบาลจะขอใช้เป็นโหมด advance นะคะ สลายไขมันด้วยนะคะ ตัวนี้จะรู้สึกอุ่นๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกร้อนเยอะๆ จี๊ดๆ ให้แจ้งพยาบาลทันทีนะคะ
ค่ะ แล้วมันได้จริงๆเหรอคะว่าทำแค่ครึ่งชั่วโมงได้ถึง20,000 ครั้งเนี่ย
ได้ก็คืออันเนี้ยมีคนไข้ถามมาเยอะค่ะมันมีงานวิจัยออกมาก็คืองานวิจัยออกมาว่ากล้ามเนื้อมันมีการสร้างเพิ่มขึ้นสมรรถภาพของกล้ามเนื้อมันก็เยอะขึ้นเขาก็เอาไป compare กันอันนี้เป็นตัวเลขในงานวิจัยเลยค่ะทำได้ทีนี้มันทำได้อย่างไรก่อนก็คือไอตัวเครื่องเนี้ยมันจะมีพลังงานคลื่นแม่เหล็กที่มันมีการสั่นแล้วมันไปจับกับเส้นประสาทแล้วเส้นประสาทจะทำหน้าที่ควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อแล้วมันเกร็งชนิดที่ร่างกายมนุษย์ทำไม่ได้มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันสูงมากแล้วทำไมถึงทนได้ทำไมถึงไม่แบบไม่มันก็ล้านะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ล้าขนาดนั้นเพราะ 20,000 ครั้งมันควรจะล้ามากกว่านี้เพราะว่าตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยมันมีตัวขับกรด lactic acid คือเวลาที่กล้ามเนื้อมันเกร็งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแบบ lactic acid ออกมาเครื่องนี้เขาก็จะมีการตีเพื่อเอา
ค่ะ
lactic acid ออกทำให้เราแบบไม่เมื่อยมันก็คือความปลอดภัยนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้แบบเครื่องไปเรื่อยอ่ะมันจะทำให้
ค่ะ
lactic acid อาจจะทำให้ไตวายก็ได้แต่ตัวนี้คือปลอดภัยได้รับการรับรองของอย.ไทยอย.อเมริกาแล้วเป็นเครื่องเดียวในโลกเลยที่รับการรับรองเนี่ยมันแสดงถึงว่าเครื่องนี้มันเกร็งเยอะมาก ก็ดูเนี่ยไม่งั้นเท้าจะยก แต่มันมีพลังงานความร้อนช่วยเลยทำให้เราแบบโอเคกับมัน
ก็คือคนลูกค้าทั้งหมดทั้งหลาย 90% ก็คือชอบ อุ้มก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบมาก ขาดไม่ได้จ้ะ
อันนี้คืองานคือการ survey ของเครื่องมือ แต่สำหรับคนไข้พี่หญิง 100% ชอบจริง
100%
ไม่มีใครไม่ชอบเลย
คือซิกแพคอุ้มชัดขึ้นเยอะมาก จากตอนแรกมันไม่ได้คมขนาดนั้นพอเรามาทำ
ค่ะ
Emsculpt จนมันครบ circle ของเขาอะมันขึ้นเป็นแบบ6ลูกอะอย่างนี้เลยอะ love มากค่ะ
save เวลาเรา
ใช่
แต่ถามว่ามีคนที่น้ำหนักเพิ่มทำไหมมีดิฉันเอง มันจะได้อะไรอ่ะ มันก็ได้กล้ามเนื้อ
อืม
คือถึงแม้น้ำหนักเราจะเพิ่มแต่ความแข็งแรงเรามา
ค่ะ
ไขมันในช่องท้องเราหาย shape เราก็ยังได้อยู่ เพราะกล้ามเนื้อมันมาไง
อุ้มเห็นพวกดาราฮอลลีวูดทำหมดนะ
ใช่ ที่ยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะฮิตเรื่องก้นใช่ป่ะแล้วเขาก็ไปศัลยกรรมนู่นนั่นนี่กัน
ก้นใหญ่
พอเครื่องนี้เข้านะ โอ้โห ดาราฮอลลีวูดนี้แทบจะทุกคนจะต้องทำแล้วศัลยกรรมในเรื่องของตูดก็ลดลงเลย
อืม
จนมาที่ฝั่งเอเชียก็เครื่องนี้ก็ขยายมาเรื่อยๆ
อืม
100% นะครับ ดูซิ feeling ของ 100% เป็นอย่างไร
ร้อยแล้วนะคะ
มันรู้สึกยังไงบ้างพี่อุ้ม100%
ดูขาฉันสิ
<laughs>
ทำการ ปั้นก้นก่อนจ้ะให้มันเด้งดึงดังดึงดังเลยอันนี้ก็บอกพยาบาลว่าไม่ต้องสลายไขมันที่ก้นฉันชอบไขมันที่ก้น <laughs> โอ้อันนี้ก็เหมือนการ squat เหมือนกันนะเขาบอกว่าทำครั้งนึงก็เหมือน squat 20,000 ครั้งใช่ไหมคะ แล้วใครจะไป squat ได้ 20,000 ครั้งถามจริง
มันรู้สึกยังไงที่ก้นตอนเนี้ยพี่อุ้ม
รู้สึกเหมือนแบบโดนขมิบตลอดเวลาเหมือนเวลาเราขมิบตูดเราลองขมิบตูดรัวๆดิไม่ได้ขมิบตูดนะ <laughs> ขมิบแก้มตูด
แก้มก้นนะ
สะใจดีเวลามันแบบบีบก้นเราอ่ะมันรู้สึกแบบมันโดนอ่ะมันได้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่เดี๋ยวเปิดซิกแพคให้ดูนิดนึงนี่เห็นไหมตอนแรกอะตรงนี้บวมมากเลยเพราะว่าดื่มมาเยอะปาร์ตี้มาแยะตอนนี้ก็คือฟีบลงไปแล้วในระดับหนึ่งเลยนะจ๊ะก้นก็คืออยากให้จับแน่นแน่นตีดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่มีแบบย้วยป๊อกปักป๊อกปักอย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วก็อยากจะเมาท์มอยอีกเรื่องนึงนะเพราะว่าตอนมาก็งงมากว่าคนเขามาต่อแถวเรียงแถวอะไรกันเต็มหน้าคลินิกไปหมดแล้วก็เลยถามว่ามันคืออะไรคะหมอหมอก็เลยบอกอ๋อก็คือการ morning call นั่นเอง morning call ที่เรียกพนักงานทุกคนมาไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพี่ๆพนักงานทุกคนพยาบาลอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อจะมาเตรียมความพร้อมก่อนที่คลินิกจะเปิดแล้วก็เป็นการแบบบอกว่าลูกค้าที่มาใช้บริการจะต้องได้รับอะไรบ้างยังไงบ้าง train กันตลอดเวลาก่อนที่คลินิกจะเปิดทำให้มาถึงนะคะไม่ต้องรอคิวเพราะเขาเชื่อว่าทุกนาทีมีค่าเลิศใส่ใจลูกค้าที่สุดก็จริงๆนะมาถึงเนี่ยทุกครั้งไม่เคยต้องรอคิวเลยมาถึงเขาก็จะมีคนต้อนรับพาขึ้นมานั่งรอแป๊บเดียวแล้วก็เข้าคิวทำงานได้เลยจ้ะแต่ใดๆก็คือโทรมาจองนัดหมายล่วงหน้าก่อนไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ IG เขามีเบอร์อะไรใดๆไว้ให้จองก่อนค่ะ และในเรื่องของระบบความสะอาดความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยที่บอกคือเขามีระบบ sterilize ที่ได้เป็นระดับแบบฆ่าเชื้อในห้องผ่าตัด แล้วเขาก็มาใช้กับห้องหัตถการทุกๆห้องที่นี่นะคะ และที่นี่นะคะเขาเป็น body specialist มากๆ ก็คือเวลาที่เราอยากจะมาทำอะไรเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอก่อนทำทั้งนั้นนะคะ ทุกครั้งทุกอย่างต้องมีการวิเคราะห์ แล้วก็ได้รับการปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นจ้ะ และที่นี่นะคะเขาก็มีวิตามิน Personal Life Cocktail นะคะ คืออะไรก็คือเรามาเติมวิตามินโดยการที่ไม่ใช่ว่าสุ่ม4สุ่ม5จะแบบอยากผิวใสเติมเลยไม่ได้นะคะ ต้องมีการตรวจโดยคุณหมอก่อนนะคะ ว่าเราขาดวิตามินอะไรบ้าง แล้วก็จะได้เติมให้ตรงจุดไม่ใช่จะมาแบบมั่วซั่วให้อะไรกันนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องได้วิตามินของใครของมันส่วนตัวค่ะ ต่อไปฉันจะไปฉีดโบท็อกซ์เพราะอะไรเพราะว่ากรามขึ้นนะเนี่ยดูดิตรงนี้ดูเหมือนคนหน้าเด็กแต่พอกัดนะ เนี่ยเห็นไหม เราอยากจะให้ตรงนี้ค่ะของเรายุบไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ย่นๆหน่อย เพราะว่าเกิดมาจากการที่เราออกกำลังกาย เราเกร็งหน้าเยอะ เรากัดกรามในการยกเวท บวกกับชอบกินแบบเนื้อเหนียวๆอะไรเงี้ย แล้วก็เคี้ยวอยู่ข้างเดียว วันนี้ก็จะมาสลายนางหน่อยนะจ๊ะ ให้รูปหน้าเราสวยเป๊ะมากขึ้นค่ะ
โบท็อกอเมริกาค่ะ สวยแล้ว
เสร็จแล้วจ้าพรุนจ้าพรุนหน้าฉันพรุนไปด้วยเข็มมาดูค่ะ ไม่รู้อะไรโหดกันระหว่างคุณหมอ Emsculpt โบท็อกหรือว่าตัวดิฉันเองที่มีความอดทนโหดมาก แต่ก็คือเพื่อความสวยชนีอย่างเราอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยโดนอุ้มตอนนี้นะจ๊ะ ใกล้จะถึง 300,000 sub แล้วค่ะทุกคนค่ะ Subscribe กันเยอะๆ กดไลค์กดแชร์อะไรๆกันทั้งสิ้นให้เยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากให้ไปโดนอะไรที่ไหนอย่างไร อยากให้อุ้มทำอะไร บอกมาได้เลยอะไรที่ทำได้จะจัดให้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ โดนอุ้ม bye.